คือผมเห็นหลายๆคนน่ะชอบเอาหินน่ะ หินที่เป็นแบบหินต่างๆที่ใส่แล้วเป็นมงคลเนอะผมก็มีเหมือนกันเนาะ แล้วก็มีคนบอกว่าหินเนี้ยพอเราใช้ไปเนี่ยมันก็จะมีพลังงานลบไปอยู่ในหินเพราะฉะนั้นวิธีการที่จะให้หินน่ะ ดีก็คือต้องเอาแบบ ไป เหมือนกับเอาพลังงานลบออกเช่นเอาไปแช่ในน้ำแหล่งบริสุทธิ์อะไรเงี้ยอาจารย์เรนนี่เคยมีข้อมูลตรงนี้ไหมครับเพราะหลายๆคนชอบใช้อยู่ แล้วจริงไหม
เรนเชื่อว่าหินบางประเภทหรือหินบางจำพวกเช่นแบบหินที่พวกพี่ใส่กันที่เป็นของแท้ตอนนี้นะ
อ่า
มันมีพลังงานในตัวมันอยู่แล้วเพราะมันเป็นแร่ธาตุจากธรรมชาติที่
อืม
มันเป็นตัวพลังงานอยู่ในนั้นอยู่แล้วนับร้อยนับพันปีพี่ว่ากว่าจะเป็นหินได้เนี่ยต้องใช้เวลากี่ปีถึงจะเป็นหิน
อืม แล้วมันเป็นที่เก็บพลังงานลบไหมอ่ะ
ดังนั้นเขาจะรับ เขาเป็นที่เก็บพลังงานบวกก่อนพอมาใส่สู่ร่างกายปุ๊บมันจะดูดของเสียออกจากร่างกายของเราพี่
อ่าฮะ
แล้วของเสียเหล่านั้นจะกลายเป็นพลังงานลบหินจะเป็นตัวดูดของเสียดูดสภาวะดูดธาตุที่มันไม่ค่อยดีที่เราเหมือนแบบเดินทางไปไหนแล้วเราอาจจะไปเจอสภาวะที่ไม่ค่อยบริสุทธิ์จากเรื่องวิญญาณจากเรื่องอวิชชาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะดูดเข้ามาในร่างกาย
อืม ครับ ครับ
แล้วหินตัวเนี้ยจะดูดมาในสู่หิน เราก็สมควรต้องมีการชำระล้างหินบ้างแค่นั้นเอง
อืม อ่าทำยังไงอะครับเอาอยากเอาสูตรอาจารย์เรนนี่อ่ะ
แล้ว
วิธีการ
ของเรนเอาไปแช่น้ำหรือเรนจะเอาตัวเรนเองเนี่ยลงไปแช่น้ำ
อ่า
น้ำอะไรครับ
น้ำธรรมชาติแหล่งน้ำธรรมชาติไง
น้ำธรรมชาติที่เรนเคยแนะนำพี่บ๊วยพี่เจว่าไปเติมพลังได้นะอะไรเงี้ย
อืม